ไม่ชอบที่ดินแบ่งขายอยากได้ที่ดินชาวบ้านขออยู่ใกล้กับเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นแหล่งชุมชนด้วยนะ แล้วถ้ามีแหล่งน้ำด้วยเนี่ยจะดีมากๆเลยขอไฟฟ้าประปาด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นครับผมพามาดูที่ดินแปลงนี้เลยครับเนื้อที่สองร้อยห้าสิบตารางวาราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เรามีอะไรให้บ้างนะครับด้านหน้าเนี่ยติดกับถนนคอนกรีตมาตรฐานสองเลนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีความกว้างถึงสามสิบเจ็ดเมตรเลยทีเดียวตัวหลักของเรานะครับตรงที่ชี้อยู่นี่เลยครับไปยาวจนถึงตรงเสาไฟฟ้าต้นนู้นเลยนะครับ ส่วนหลักด้านหลังนะครับก็จะอยู่ประมาณต้นกล้วยด้านหลังนู้นเลยนะครับก็ประมาณยี่สิบเจ็ดเมตร แล้วก็ที่เห็นอยู่ครับข้างๆเราเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับอีกหลายหลังคาเรือนเลยและเข้าไปในซอยเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านอีกเยอะเลยครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกรเนาะแล้วก็จะมีทำค้าขายเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับ แปลงของเราคือแปลงนี้ครับจะเห็นได้ว่าด้านในเนี่ยก็คือตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับก็จะปล่อยเป็นที่โล่งๆไว้จะรกนิดนึงนะก็ต้องมาปรับนิดนึงนะครับแต่แค่เป็นหญ้าแค่มาไถนี่ก็โอเคแล้วนะครับส่วนด้านหน้าครับเราปลูกต้นทองอุไรเอาไว้เป็นแนวด้านหน้านะครับใครที่ชอบก็สามารถเก็บไว้บ้างต้นได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็สามารถตัดทิ้งได้สบายๆอยู่แล้วนะครับต้นทองอุไรเนี่ยครับอันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งของเรานะครับก็จะเห็นว่าเราก็ติดถนน อ่า คอนกรีตเนาะแล้วก็ข้างๆก็จะมีชุมชนเพื่อนบ้านแบบนี้นะครับนี่ก็จะเห็นอยู่มีหลายหลังคาเรือนนะครับอันนี้ก็จะมีสองหลังสามหลังเลยแล้วก็นี่ครับไฟฟ้า อยู่หน้าแปลงแล้วมีไฟสว่างสองทางให้ด้วยนะครับ ส่วนประปาอันนี้เป็นประปาหมู่บ้านนะครับก็ผ่านหน้าแปลงของเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถไปขอมิเตอร์ต่อใช้ได้นะครับ ส่วนท้ายแปลงของเรานะครับจะพาเดินไปดูนะครับก็ ที่ผมเดินอยู่เนี่ยนะครับอันนี้คือเป็น ที่ของเพื่อนบ้านเนาะก็คือของเราจะติดกับแปลงเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่เนี่ยครับของเราคือหลักหมุดตรง รองล้อสีดำเนี่ยนะครับแต่ว่าข้างๆเนี่ยเขาจะทำเป็นถนนในอนาคตเนาะ โดยที่แปลงของเราครับจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆเลยด้านหน้าก็ติดกับถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับแล้วก็มีไฟฟ้าประปาอย่างที่บอกไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านหลังก็ติดกับเพื่อนบ้านแล้วก็มีบ่อน้ำสาธารณะซึ่งเราสามารถใช้น้ำได้ด้วยนะแปลงนี้จะหันหน้าทางด้านทิศตะวันออกครับ โดยที่มีหน้ากว้างอยู่ที่สามสิบหกเมตรส่วนความลึกนะครับอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเมตรครับ แปลงนี้เนื้อที่สองร้อยห้าสิบตารางวาครับราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่เมตรครับ แล้วของเรานะครับจะห่างจากถนนลาดยางหมู่บ้านครับก็เพียงแค่ สามร้อยเมตรเท่านั้นเอง มาดูในเรื่องของการเดินทางครับ แปลงนี้จะห่างจากถนนทางหลวงแผ่นดิน สามสามหนึ่งสาม นะครับ ก็เพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นครับ และถ้าจะไปในแหล่งพักผ่อนและจุดท่องเที่ยวนะครับ อย่างอ่างเก็บน้ำชาติป่าหวายห่างจากเราเนี่ย ก็เพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้น เดินทางไปโรงพยาบาลสวนผึ้งครับ ห้า กิโลเมตร และถ้าเกิดว่าใครนะครับ จะไปเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวในเขตอำเภอสวนผึ้ง ก็ห่างจากตรงนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรครับ เราห่างจากขนส่งสายใต้ใหม่นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรครับ แปลงนี้เป็นเอกสารสิทธิ์ นสสามกนะครับ สามารถถือขายจดจำนองที่กรมที่ดินเป็นปกติเลยครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะอยู่ใกล้กับเพื่อนบ้าน แล้วก็มีแหล่งน้ำสาธารณะด้วยนะ ด้านหน้าติดกับคอนกรีตสาธารณะแบบนี้นะครับ มาในราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น สำหรับใครนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อกับเบอร์ทีมงานที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ